สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านร้านล้างรถนะครับ ที่ผมมาล้างประจำอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ ตรงซอย ลาดพร้าว ร้อยหนึ่งนะครับ ที่จะทะลุกับ เส้น โพแก้วได้นะครับ ตัดเข้ามากับ เส้นนวมินทร์นะครับผม ก็มี ที่ ขัดเคลือบรถนะครับ เคลือบแก้วพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนยางนะครับ ช่วงล่าง ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรปกตินะฮะนะครับ ปกติรถจะเยอะทุกวันเลยหรือว่ายังไงครับวันนี้ทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหยุดวันไหนบ้างครับที่นี่
หยุดอังคารที่สองของเดือนหนึ่งเดือนหยุดหนึ่งครั้งค่ะ
การที่สองของเดือนนะครับอ๋อหยุดเราดูช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับสำหรับที่นี่
โปรทุกวันพุธจะเป็นโปรเคลือบสีนะคะลูกค้า
เคลือบสีนี่คือยังไงครับ มีเป็นการลดราคาหรือว่าไงครับ
ลดราคาค่ะก็เหมือนไซส์ลูกค้าถ้าเป็นไซส์
อ่า
M จะจากห้าร้อยห้าสิบจะเหลือสี่ร้อยบาท
อ่ามีโปรด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาที่นี่ได้เลยครับ ก็เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับนั่งอยู่หรือจะนั่งด้านใน ที่ห้องรับรองก็ได้นะครับผม อ๋อสวัสดีครับ อ่ามีอันนี้ขายด้วยครับหมูเส้นนะครับ พี่นอนครับ ของเฮียเขานะครับ มีกาแฟให้ดื่มด้วยนะครับที่นี่ นะฮะ ชงดื่มกันได้เลยครับ ก็มีน้ำมีขนมให้ทานด้วยนะครับที่นี่ บริการฟรีมี Wi-Fi ด้วยนะครับ พนักงานเยอะนะครับผมเวลาล้างรถก็จะไวนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับที่นี่รอไม่นานครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสะอาดหมดจด ขอบคุณมากนะครับครับครับ